ไอ้ดาวไอ้ดาว
โอ้ย
ไอ้ดาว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 
โอ้ย
ไอ้ไอ้พ่อมึงตก
เฮ้ย
ไอ้ดาวนี่กูพี่มึงนะ
อย่าแล้วนี่แม่นะ
เฮ้ยพ่อกูไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูเข้ากระท่อมแป๊บมึงไม่อยู่ไหนก็โยนกูอยู่
ตบหน้าฉันเหรอ
เฮ้ยไอ้ดาวเดี๋ยวใจเย็น
ดาวนี่นี่แม่แล้วนะ
ดาวจ๋าใจเย็นก่อนสิวะมึงนี่มันใจร้อนจริงๆเลย
รักมันมากเหรอไอ้เด่นน่ะฮะตบหน้าฉันทำไม
เฮ้ย เอาดีๆก่อน
อยากทำแบบนี้มานานแล้วสิ
แม่
มึงเห็นไหมฮะอีเดือนนี่มึงเห็นไหมพวกมึงเนี่ยรักลูกลำเอียงเลี้ยงลูกรักไม่เท่ากันแบบนี้มึงเห็นไหมล่ะลูกมันก็น้อยใจก็เพราะมึงเลี้ยงลูกแบบนี้ไง
เพราะกูเหรอมึงโทษว่าเป็นเพราะกูที่ชีวิตลูกต้องเป็นแบบนี้ก็ไม่ใช่เพราะมึงหรือไงกูเสียดาวไปคนหนึ่งแล้วดูกูเป็นแม่มันยังคิดจะกล้าทำกูได้ลงคอก็เพราะมึงเลี้ยงลูกให้เป็นแบบนี้กูเสียดาวไปคนหนึ่งกูจะไม่ยอมเสียเด่นไปอีกยังไงกูก็ไม่ยอมให้ลูกกูออกปล้นถ้ามึงจะให้ลูกกูเป็นโจรลูกกูจะเป็นโจรได้ก็ต่อเมื่อกูอีเดือนตายไปแล้ว
กูก็อยากรู้ว่าถ้ามึงมีชีวิตอยู่เนี่ยไอเด่นจะออกปล้นได้หรือเปล่าเดี๋ยวมึงดูกูมั่งไอเด่นยังไงวันนี้มึงก็ต้องออกปล้น
ไม่เด่นไม่ไปหรอกเด่นเชื่อแม่เด่นไม่ไป
ปล้นครั้งนี้สำคัญ
ไม่ต้องไปลูก
พระองค์ท่านจะออกมาบวงสรวงถ้าปล้นครั้งนี้ได้สมุนโจรเราจะมีเสบียงมากมายมันสำคัญที่สุดมึงต้องไปกับไอ้ดาววันนี้
เด่นไม่ไป
มึงต้องไป
ไม่ไป
จะไปไม่ไป
ไม่ไป
ไม่ไปเหรอไม่ไปแม่งเลยตาย
อย่าอย่าเด็กยอมแล้วเด็กยอมไปแล้ว
อย่า
ยอมแล้ว
ดูหน้ามันดิ
อย่าไป
หน้ากลัวเหวอมากเลยอะ
มันยอมไปแล้วดูดิรักแม่ไง
เออลูกเสือดำมันต้อง
กลัวแม่มึงตายเหรอ
ไม่ยอมตาย
ไปเปล่าไอ้เด่นไม่ไป
อยากไป
เห็น
ถ้าเด่นไปแล้วแม่
ยอมตาย
พ่อ เด่นยอมแล้ว
เราบอกไอเด่นอย่ารีรอเพราะกูไม่ได้รอมึงเล่น
ปล่อยแม่เถอะเด่นไปแล้ว
ทำไมถึงขนาด
จะเคลื่อนคอหอย
แม่
ให้มึงได้เห็น
ไม่ยอมตาย
ทำตาประเด็นเสือดำไอ้
นี่แม่จะตายมึงไม่ตื่นเต้น เอาไงไอ้เด่น
อย่า
อย่าดื้อ มึงมองเห็นไหม มีดในมือกูพูดเป็นสื่อ บอกซ้ำจะไปเปล่า
ไป
ถ้ามึงไม่ไปแม่มึงตายนะ
เอาไหม
แม่ขอโทษ
เว้ย
แม่ตายจากไปจริงๆนับว่าเป็นสิ่งเหมาะสม
อ่าก็แค่นั้นเอง
ลูกอยากได้ลงคาดม ขีบเงินขยมเหยียบ ย่ำ
วันนี้เราไป เป็นโจร เพื่อให้แม่ตน รอดตาย
อ่อนแอเกินไป
ไม่ ไม่ไปลูก เด็กเราไม่ไป
บอกแม่จ๋าลูกจำใจ ไม่สน แม้ใครจะขำนี่คือความรักจากลูก จะผิดหรือถูกต้องทำ แม่
เฮ้ย
ไปด้วยเด่น
ไอ้ดาว
ลีลาจังวะ
มึงดูมันให้ดีด้วยอย่าให้พลาดตัวนี้เลย
ลูกจำเป็นต้องไปจริงๆนะ
จอหน้าใหม่เลยนะเนี่ยตัวเนี่ย
จี้ตัวประกันครับ
เด็ก วันนี้
รักกันมากเลยว่ะ
ในเมื่อลูก ตัดสินใจมาเป็นโจร สัญญากับแม่ ว่าลูกจะไม่สร้างบาป ลูกจะไม่ฆ่าใคร และรับปากกับแม่ ว่าจะกลับมาหาแม่ รับปากกับแม่สิลูก
แม่
ต้องกลับมาหาแม่นะลูก
แม่จ๋า ลูกสัญญา ลูกจำใจจริงๆลูกจะไม่ฆ่าใครทั้งนั้น แม่รอลูกนะ
เฮ้ย
ลูกจะกลับมา
กลับมาหาแม่นะลูก
ลูกรักแม่นะ
ลีลาจังวะ ไปออกปล้นได้แล้ว
ไป จี้ตัวประกันครับ
รอลูก
อาจจะ